ก็สวัสดีครับที่กับผม Japan gamer นะครับก็วันนี้ กับเกม GTA San อัปเดต
อัปเดตที่ไหนนะตอนนี้อยู่กับนายซิป
ใช่นะครับ ไม่ฆ่าคน ฆ่าไม่ได้ตำรวจอยู่
ฆ่าได้ ตำรวจจะฆ่าได้อ้าว ฆ่าได้ดาบไม่ภัย
ล้ออย่างเทลเลย
ล้อเหี่ยวมาก
ล้อติดไฟ
ล้อ hardcore เนี่ยบอกไม่ขับรถก็ขับอีกแล้ว ทีนี้ในเมื่อ GTA ไม่มีเสียงก็จะเปิดเสียงเองครับ
ใช่
โอ้โหเมื่อกี้รถสวย
รถสวยมีปัญหา
รถสีดำเมื่อกี้ สวย จึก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 
นี่คือพีที่เราเปิดกันนะ
โอ้โหโอ้โหถ้าเมื่อกี้ขึ้นได้อย่างดีอะ ฮะแต่เสียดายขึ้นไม่ได้นะครับ
ลงมาดิ
เฟล รีบหนีไปเลย โอ้ยจะถือนี่ดิถือนี่วิ่งไม่ได้ ผมก็จะเล่นเพลงไปด้วยครับ รถดับเพลิงระวังนะอาจจะสาดน้ำไปทั่วทุกแห่ง โอ้โหรถข้างๆรถดับเพลิงโคตรยับเยินน่ะ หนีวิ่งดิ เปลี่ยนอาวุธแล้ววิ่งเด้
นี่นะครับ
ไปนะครับ Japan ไม่พูดอะไรเลยอ่ะ
นี่นะครับนี่นะครับ
Japan เกมอะไรใครก็ไม่รู้ว่าผมนนท์นะตากล้องเพิ่งมาบอกตอนครึ่งคลิปนะครับ รถกระบะ ขับมั่วมากอะ
วิ่งเลยครับวิ่งเลยครับ
ไอ้ดัมสเต็ปก็เปิดจังเลย
วิ่งเลยครับวิ่งเลยครับ เป็นโอลิมปิกเลยนะ
วิ่งยังกับเหยาหมิง แต่นี่คือเหยาซิปไปใช่แล้วเหยาฟ็อก โหเมื่อกี้
มาช้าอย่าง
เหนื่อยเหนื่อยมันเหนื่อยให้พักก่อนเด้
ที่อยากเล่นไปขับรถจัง
แล้วจะไปไหนอ่ะ
ขับรถเล่นค่ะเนี่ย เล่นดีมากขับรถ ขับหนี
ระวังตก โอ้โหขับได้ห่วยมากครับ นั่นไอ้แก๊ง skinhead จัดการก่อนเลี้ยวจัดการก่อนโอ้โห ลงแบบเบริเฟอร์
ไหนไหน
พอเมื่อกี้ที่ขับอยู่เจ๊แป้งมาผิดทางนั่นไง
เนี่ย
นั่นแหละจัดการเลยแก๊ง skinhead ยิงดิมันยิงแล้วไม่ยอมยิงโธ่ อ้าวยิงมั่วอีก มาครับแก๊ง skinhead มันเป็นไอ้นี่ครับเป็นศัตรูของแก๊งเราครับ ซึ่งแก๊งเรามีคนเดียว
แต่สามารถจัดการมันได้
แฝเทพขนาดนี้ อ้าวแล้วที่กู้ภัยยิงมันดิมันจะทำให้แก๊ง skinhead ฟื้น ผิดตัว เห็นว่ามันฟื้นแล้วแก๊ง skinhead โอ้โห
Dance step ไม่ dance step มันหายอะ
ปิดครับเบื่อ ตำรวจ ตายไปครับ โอ้โห น่าสงสารตำรวจอเมริกาโดนยิงครับโดนยิงครับโอเค
ก็ ขอ จบเพียงเท่านี้ครับ ก็พบกับรายการในแบรนด์เกมอะไรก็ไม่รู้ กันอีกคราวหน้า นะครับ
อันนี้เป็น part แรกของรายการคุณเจแปนแล้วก็ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว